สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐการสุขดา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันจะขอนำเสนอประเด็นสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2567 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอจะมาเล่าสภาพปัญหาเบื้องต้นให้ทราบก่อนนั่นเอง จากประสบการณ์ที่สอนภาษาอังกฤษมานะคะ ปัญหาส่วนใหญ่จากการเรียนภาษาอังกฤษจะมีทุกปัญหาค่ะ และปัญหาที่คนให้ความสนใจน้อยที่สุดก็คือเรื่องปัญหาการเขียนนั่นเอง นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ จะมีปัญหาด้านการทักษะการเขียนภาษาอังกฤษในหลาย ๆ ด้านนั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะคะ การเขียนสะกดคำ การเขียนคำศัพท์ การเขียนถามตอบ การเขียนบรรยายภาพเป็นภาษาอังกฤษ รวมถึงการใช้เครื่องหมายวรรคตอนต่าง ๆ ด้วยค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็คือมาจากสาเหตุก็คือ นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ กลัวการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ครูมีการสอนและทบทวนฝึกฝนเกี่ยวกับทักษะการเขียนที่น้อยเกินไป เนื่องจากการเขียนภาษาอังกฤษต้องใช้เวลาในการเรียนการสอนนานมากนั่นเองนะคะ และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยมากกว่าทักษะอื่น ๆ ที่ได้กล่าวไปนั่นเองนะคะ และทำให้มีการปฏิสัมพันธ์น้อยมากนั่นเอง จากปัญหาดังกล่าวที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนะคะ สรุปได้ว่าการเขียนที่จะมีประสิทธิภาพได้นั้นนะคะ ควรสร้างกิจกรรมที่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนเนี่ยได้ปฏิบัติตนและใช้สื่อประกอบ จะก่อให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ ๆ เริ่มจากสิ่งที่ผู้เรียนคุ้นเคย ใช้รูปแบบภาษาที่ไม่ยากจนเกินไป ให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และเป็นแรงเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรักและความมั่นใจในการเขียนภาษาอังกฤษของตนเองเพิ่มขึ้น ทักษะการเขียนเป็นทักษะเสริมที่มาจากการพูดนั่นเองนะคะ และมีภาระงานในการสื่อสารหลายอย่าง ซึ่งทำให้ตัวดิฉันเองเนี่ยมีความสนใจ ที่จะสร้างแบบฝึกหัดทักษะการเขียนภาษาอังกฤษขึ้นมา สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองนะคะ เพื่อฝึกฝนการเขียนของผู้เรียน ให้เกิดทักษะการเขียนที่ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นั่นเองนะคะ เขาบอกไว้ว่าการเขียนเนี่ย เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนเป็นภาษาแม่ของตัวเราเอง ซึ่งการที่เราจะเขียนภาษาแม่เนี่ยเรามีข้อมูลที่อยู่รอบตัวเราเยอะมากแล้วก็ตาม แต่เมื่อต้องมาเขียนเล่าเรื่องนะคะ หรือถ่ายทอดออกมาทางความคิดออกมาเป็นภาษาเขียนเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยไม่ใช่แค่การถอดความคิดออกมาเป็นตัวอักษร แต่ต้องอาศัยกระบวนการคิด ความสามารถทางภาษาไม่ได้ช่วยให้การเขียนง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาแม่ของตัวเองก็ตามนะคะก็ตาม และเช่นเดียวกัน เมื่อต้องมาเขียนเป็นภาษาที่สอง ซึ่งมันจะสอดคล้องกับแนวคิดของโบเว่นนะคะ ที่ได้กล่าวที่อ้างถึงในมนัสนันคำเอก เขาได้กล่าวไว้ว่าบางครั้งการเขียนถูกมองว่าเป็นทักษะที่ถูกลืมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นทักษะสุดท้ายที่ผู้สอนจะให้ความใส่ใจ เนื่องจากมีเวลาที่จำกัดนั่นเอง เพราะว่าการเขียนเนี่ยจะใช้เวลาในการที่จะพัฒนานักเรียนในห้องหนึ่งเนี่ยและใช้เวลา หลายชั่วโมงนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดเป็นชิ้นงานได้นั่นเองนะคะ ซึ่ง มันมีเวลาจำกัดทั้งในการเรียนและการสอน รวมไปถึงการตรวจแก้ไขงานนักเรียนด้วยเองนั่นเองนะคะ อีกทั้งยังต้องใช้เวลามากในการเตรียมการสอน การเรียนการสอนนั้นเป็นทักษะที่ก่อให้เกิด ปัญหาทั้งครูและตัวนักเรียนมากที่สุดด้วยนั่นเอง เพราะการเขียนเนี่ยจะเป็นทักษะสุดท้ายเลยนะคะ ที่มีการฝึกฝนน้อยที่สุด ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยนั่นเอง จากสภาพปัญหาที่ได้กล่าวเข้ามาเนี่ย ตัวดิฉันเองนะคะ ก็ได้ทำการ หาแนวทางแก้ปัญหาโดยการคุยกับกลุ่มเพื่อนครู โดยการใช้การ PLC ในกลุ่มหมวดของตนเองนะคะ ก็ได้คิดค้นแบบฝึกหัดที่เป็น แบบทักษะการเขียนภาษาอังกฤษขึ้นมานั่นเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ทักษะการเขียนแบบฝึกทักษะการเขียนนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกทักษะแบบอย่างง่าย เป็นในเนื้อเรื่องของการใช้ there is และ there are นั่นเองนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับในบทเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองนะคะ ก็จะสร้างขึ้นมาก็คือมีแบบเรียนนะคะ หรือแบบข้อความเนื้อหา ซึ่งจะใช้ภาษาที่กระชับและให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้น มีการยกตัวอย่างประโยคขึ้นมา เป็นตัวอย่างที่เข้าใจง่ายนะคะ เมื่อเรา ทำเป็นเนื้อเรื่องให้เขาได้เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ใส่ สอดแทรกเป็นแบบฝึกหัด การทำแบบฝึกหัดควรเริ่มจากแบบฝึกหัดที่ง่าย ขึ้นไปหาแบบฝึกหัดที่ยากนั่นเองนะคะทำไมถึงต้องเริ่มจากแบบฝึกหัดที่ง่าย ตัวดิฉันเอง ที่ลองใช้แบบฝึกหัดที่ง่ายก่อน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าการที่เริ่มจากแบบฝึกหัดที่ง่ายแล้วนักเรียนสามารถทำได้นะคะ เขาจะเกิดแรงจูงใจว่า เอ๊ะ ฉันทำได้นี่นา มันถูกต้อง เราเลยต้องเริ่มแบบฝึกหัดทักษะการเขียนโดยเริ่มจากการที่ทำง่ายๆ ขึ้นไปหาการเขียนที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากการแต่งประโยคที่มันสั้นๆ เพิ่มไปประโยคที่มันได้ยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อนักเรียนสามารถเข้าใจ นักเรียนก็จะสามารถ เขียนแต่งประโยคขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองได้เลยนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมี ในหลายรูปแบบนะคะ มีการ เติมตอบ true false ได้ด้วย หรือมีการ เติมคำเป็นสั้นๆก่อนนั่นเองนะคะ จนไปหาเป็นเติมแต่งประโยคตามภาพเขียนบรรยายภาพจากเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของแบบฝึกหัดที่ดิฉันได้ใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ เมื่อมีแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็ได้ส่งผลไปเอาไปใช้ในการเรียนจัดการเรียนการสอนนั่นเอง โดยในการจัดการเรียนการสอนของดิฉันนั้นนะคะ ก็จะใช้การจัดเรียนการเรียนการสอนแบบ 5 ขั้นตอน โดยขั้นตอนที่ 1 ก็คือจะเริ่มจากการ warm up ตามไปด้วย presentation practice production แล้วก็การ wrap up นั่นเองนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่ จากหลาย ๆ ที่นะคะ ก็จะใช้กันในประมาณนี้นะคะ ในการสร้างนักเรียนขึ้นมา ในการใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างผลงาน ที่มาจากการที่นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้โดยการใช้แบบฝึกหัดฝึกทำซ้ำๆค่ะ และบ่อยๆ มันจะน่าเบื่อแต่ว่าการฝึกทำซ้ำๆจะช่วยให้กระตุ้นให้เขาเนี่ย เกิดการจำและสามารถลงมือทำสิ่งนั้นได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใบนี้นะคะมาจากการที่นักเรียนร่วมกันทำเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็จะจับเพื่อนกลุ่มเก่งไปโอบล้อมกลุ่มเพื่อนที่อ่อนนะคะ ก็คือ ให้เพื่อนเก่งช่วยเพื่อนอ่อนนั่นเอง แล้วก็รวมช่วยกันคิดค้นจากการมองภาพและมาเขียนบรรยายโดยรูปแบบการใช้ there is there are นั่นเองนะคะ เขาก็จะสร้างผลงานของเขาด้วยร่วมกันนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเขียนอธิบายได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างหรือไม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ จากใบงานชิ้นนี้ จากนั้นนะคะก็ยังมีใบงานชิ้นเล็ก สำหรับให้นักเรียนได้ฝึก ทำกันโดยตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นงานเดี่ยวนะคะสำหรับนักเรียนที่ได้เรียนรู้จากการใช้แบบฝึกหัดการเขียนไปนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนั่นเองที่ได้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ได้ทำการทดสอบนักเรียน โดยการให้เขียนบรรยายภาพจาก การเล่าบรรยายภาพที่ได้เห็นไปนะคะ ตัวนี้เลยนะคะก็จะเป็น ตัวใหญ่ที่นักเรียนต้องทำการเขียนให้ดูในห้องเรียนนั่นเอง นักเรียนก็จะสามารถเขียนบรรยายโดยการใช้ there is there are ได้นั่นเองนะคะ ว่าอะไรอยู่ที่ไหน สามารถใช้พิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นและลงท้ายด้วยการใช้สัญลักษณ์จุด full stop นั่นเอง นี่นะคะนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ในที่ใช้ทดสอบนะคะ ก็มีทั้งหมด 33 คนนักเรียนทั้งหมด 33 คนสามารถเขียนออกมาได้ 100%เต็มเลยค่ะ ทุกคนทำได้หมดเลยทุกคนไม่มีผิดพลาดเลยนั่นเองนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ